เสื้อตัวนี้ตัวพันซ่องอะเทป
ตัวไหน
เนี่ยของอเมริกานะพานาโกเนียดังอะตาย เด้เด้เด้ เนี่ยอย่างนี้แหละเป้า เอาตั้งบนต้นไม้อะเกี้ยวไว้เลย เอาแก้วไว้นะ ตรงวิ่งนี่
เห็นป่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องแถวอ๋อเออ
อืม
เออเห็นไหมคะทุกคน นี่ มา อุ้ยอุ้ยเฮียโอ้ยเย็ดไม่ โห
โอ้ชี้เลยเจ๊
ฮะ ไม่ทันเทเราเอามืออะ อย่าห้าทำนะ
เจ๊ต้องเจ๊ต้องตั้งกองไว้แค่ชี้เลยวะ
เออ
ความแรงของมันดูดิ
เออ นี่นะคะเด็กๆไม่ควรเล่นนะคะแบบนี้นะคะดูค่ะ อุ้ยเฮียนี่มือเป็นแป๊ดเลยได้ไหมเนี่ยดู
อืม
ดูค่ะทุกคนอย่าใช้มือนะคะ โอ้ สี่รั้ว
ตุดชี้ ให้ตุดตุดบานนะ
อย่าเลย กลัวคือระเบิดดีๆนี่เองแหละ อันตรายมา แม่ไม่ไหวจ้ะน่ากลัวมากเลย ไม่เบาะเลยว่าจะจดอย่าเพิ่งแทงลงไปเฮ้ย เพิ่งให้หน่อย มือดำเนี่ยเดี๋ยวช่วยอันนี้
ตัวจุดรอบดึกมั้งนะ
เออ อันนี้นี่ ไปบ้านอาเซ่มาเนี่ย ขับรถแว้นหน่อยบ้านอาเซ่แป๊บหนึ่งแล้วกลับขึ้นมาที่บ้านเรา เอาไหม ไปห้าแกสักหน่อย อันนี้เด็กๆ เฮ้ย
ไม่ไม่ฉี่เลย
นั่งขับแบบแม่เลย ฮานอยู่ไม่ไหวอ่ะ
ฟันไม่ลุยๆเลย
เออใคร เอ็ด